มีสองรอบนะคะ อันหนึ่ง ฝันดีนะคะ ได้แล้วพอไหม อันนี้จะถือว่าเป็นการโกงไหมตูต้องจับเวลา จับเวลาหนึ่งนาทีเลยเหรอ หนึ่งสองสาม คืนนี้ อย่าลืม นอนหลับฝันดีฝันถึงลูน่าด้วยนะคะ ตื่นเช้ามา ก็อย่าลืมนึกถึงหน้าลูน่าเป็นคนแรกนะคะ ในฝันถ้าเกิดว่าเจอลูน่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตาม แต่ถ้าได้เจอลูน่าแล้วอะ ยังไงฝันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องดีแน่นอน ตื่นมาจะต้องโชคดีเพราะว่ามีลัคกี้ลูน่าอยู่ในฝันยังไงล่ะ เย้ แต่ว่าถ้าเกิดว่านอนหลับเราไม่ฝันน่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว จะได้นอนหลับสนิททั้งคืนเลย แล้วก็จะได้ตื่นมาสดชื่นตอนเช้าไง เออ แล้วก็ ไปนอนนอนนะคะ ตื่นมาจะได้มาเจอกับลูน่านะ โอเคนะ เป็นเด็กดีนะคะ นี่ ปิ๊ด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 หมดเวลาได้เวลาตื่นนอนแล้วค่ะ เมื่อกี้นอนหลับฝันดีแล้วนะคะ ตื่นตื่นเฮ้ยตื่นไหนบอกว่าจะตื่นเช้าไงนี่มันก็เช้าแล้วแสงแดดส่องตูดตูดร้อนไม่หมดแล้วเนี่ยทำไมยังไม่ตื่นอีกโอ๊ยตื่นเว้ยนี่ปิดแอร์แล้วทำไมยังจะนอนต่อได้อยู่อีกฮะทำไมทำไมยังไม่ตื่นไหนบอกว่าจะรีบไปโรงเรียนไหนบอกจะรีบไปทำงานไงถ้าเกิดว่าไปทำงานสายไปเรียนสายแล้วมันจะไปมีอนาคตไหมฮะ ตื่น ทำไมทำไมยังหลับอยู่อีก ลืมตาลืมตาขึ้นมามองหน้าลูน่าลืมตาขึ้นมามองหน้าลูน่าไหนบอกว่าจะลืมตาขึ้นมาหาลูน่าไงทำไมทำไมไม่ลืมตาขึ้นมาจะเอาหัวซุกหมอนซุกผ้าห่มไปถึงไหน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้มองหน้าลูน่ามองเข้าไปในตาลูน่าเห็นไหมเนี่ยมันต้องลำบากลำบากลำบนมาปลุกขนาดเนี้ยปลุกถึงที่นอนแบบเนี้ยไม่มีใครเขาทำหรอกนอกจากแม่เนี่ยจะเป็นแม่อยู่แล้ว เยี่ยม